สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้จันพามาดูเป็นสายออฟโรดนะคะ เป็น ISUZU D-MAX นะคะ เครื่อง 3.0 S 4 Wheel ตอนเดียวคันนี้นะคะ ลูกค้า เป็นสีเทาเดิมโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2021 นะคะ ปี 21 แท้เลยนะคะ ลูกค้า นี่เป็น 4 Wheel นะคะ ขับ 4 เครื่อง 3.0 S เลย เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะ ดูสภาพโดยรวมนะคะ ออปชันเดี๋ยวเราจะพาลูกค้าไปดูด้านในอีกทีนึงเนาะ นี่นะคะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ เดิมๆเลยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ ลูกค้ารับประกันได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะ คัดรถเกรด A มาให้ลูกค้าโดยเฉพาะนะคะ สวยมั่นใจถูกใจแน่นอนนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ ลูกค้ามั่นใจในตัวรถของเราได้เลยนะคะ เรามีวิดีโอคอลให้ลูกค้าชม รถด้วยนะ อันนี้นะคะ คิ้วซุ้มล้อ ยางใหม่ดอกยางหนาๆนะคะ นี่ยางโอตานินะคะ ได้เป็นแม็กนี่ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้า ยางใหม่เลยนะคะ เปลี่ยนให้ทั้ง4เส้นนะคะ เราไม่เคยขายรถเปล่าลูกค้าได้ยางใหม่แม็กใหม่แน่นอนนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดมากับแก้มข้าง กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือเปิด เป็นสีดำนะคะ มีคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้พร้อมเข้าสวนพร้อมลุยนะคะ ลูกค้าอยากได้ใส่เป็นคอกเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกัน ภายในตัวรถก็จะเป็นพวกกระจก ปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เป็นกระจกปรับไฟฟ้า เกียร์แมนนวลนะคะ วิทยุ CD MP3 USB นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ เบาะหนัง สีดำนะคะ นี่ เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูด้านท้ายตัวรถนะคะ แล้วเราจะแจ้งราคาลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ตัวนี้มี เป็น 4x4 ที่มี diff lock แล้วนะคะ ลูกค้า 4 wheel ขับ 4 นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ รถปี 2021 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ 579,000 บาท คุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน หากลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ ติดต่อจันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ พร้อมรายละเอียดตัวรถไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ